สวัสดีครับ รายการหยิบมาดู วันนี้จะหยิบมาดู DVD ขบวนการห้าบัลลังก์ดวงดาวไดเรนเจอร์ อันนี้ก็ไม่เก่าเท่าไหร่เพราะว่าไทก้าเขาทำมาขายใหม่ ปีไหนเนี่ย เอ ดูปีตรงไหนแล้วเนี่ย แต่อันนี้จะราคาไม่แพงเพราะว่าเขาจะทำเป็นเวอร์ชั่นที่มีแต่ภาษาไทย เอ๊ะ ไม่มีปีบอก อ๋อ ปีห้าสาม ห้าสาม โอ้ ก็หลายปีแล้วเหมือนกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแผ่นที่หนึ่ง ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ ถามว่าโอเคไหม ก็คือโอเคนะ มันทำให้เราได้รำลึกสมัยตอนที่เราดูตอนเด็กๆที่ฉายช่องเก้า ริวเรนเจอร์ ต่อไปก็จะเป็นแผ่นที่สอง อืม เท่าที่ทราบคนนี้เขาเสียชีวิตไปแล้วนะ มาดูแผ่นข้างในกัน นี่เป็นแผ่นสีเขียว ต่อไปก็จะเป็นแผ่นที่สาม เทนมะเรนเจอร์ ข้างในก็เป็นสีน้ำเงิน สี่ อันนี้ภาพจำของสีเหลืองก็คือจะเป็นหนุ่มหมัดเมา คิรินเรนเจอร์ อืม ข้างในก็เป็นแผ่นสีเหลือง มาดูผู้หญิงหนึ่งเดียวของเราหลิน อืม โฮโอเรนเจอร์ คือตอนเด็กๆนะของเล่นของไดเรนเจอร์เนี่ยตื่นตามากอะ่ะ เพราะว่ามันเป็นรูปแบบของออกจีนๆหน่อย เพิ่งจะรู้ตัวว่าแผ่นที่หกหายไป ก็ว่าอยู่ว่าทำไมถึงไม่มี ข้ามมาเป็นแผ่นที่เจ็ดเลยนะผม เออเซ็งเลยอ่ะ หายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ โอ้ ผลแผ่นที่หกน่าจะเป็นหน้าปกของคิบะเรนเจอร์นะ อย่างนี้ต้องไปหาซื้อใหม่อีกแล้ว โอ้โห แล้วมันนานขนาดนี้แล้วจะไปหาซื้อได้ไหมเนี่ย อันนี้แผ่นที่แปดนะผม โห นี่คือเพิ่งรู้เลยเนี่ย เซ็งเลย แผ่นที่เก้า เออาวุธที่เป็นพองสีแดงเนี่ยติดตามากอ่ะ นี่นางนกยูงในเรื่องนะบทเด่นมาก บทเด่นมากหมายความว่าจริงๆในเรื่องอ่ะบทไม่เยอะหรอกแต่พอความจำของเราเวลาเรานึกถึงอ่ะ ก็จะเห็นว่าเอ้ย เป็นภาพจำ นี่ก็เป็นแผ่นที่สิบเอ็ด แผ่นที่สิบเอ็ดก็จะมีห้าตอน เพราะว่า เรื่องนี้มีห้าสิบตอนมันก็เลยจะต้องทำยัดลงไปให้ครบ นี่คือแผ่นสุดท้าย แผ่นสุดท้ายอย่างเท่อะ หุ่นยนต์ จุดจุด วันนี้หยิบมาดู หยิบมาให้ดูแบบงงๆว่า หยิบมาให้ดูแบบงงๆว่า เอ้ย แผ่นที่หกหาย โอ้โห เซ็งมากเลยอะ
จบแล้วนะ บายบาย